สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับ ผมพาท่านมารู้จักกับตัวพยัญชนะเขมรนะครับสามสิบสามตัวแต่ก่อนมีสามสิบห้าตัดสอสลากับสอฤษีออกไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรียงเหมือนกันกับภาษาบาลีนะครับ ปยญชนะขแมปยญชนะขแม กคโกโคโงจช โจโชโยโยดทโดโทนตทโตโทโนบพโปโพโมโยโรโลโวซอฮอลอ พยัญชนะขแมสามสบายตัวหนึ่งเจิงสามสปี พยัญชนะเขมรสามสิบสามตัว และเชิง สามสิบสอง กคโกโคโงจชโจโชโยดทโดโทนตทโตโทโนบพโปโพโม โยโรโลโวซอฮอลออ อักษรเขมรพยัญชนะห้าวรรคหลักกคโกโคโงจชโจโชโยดทโดโทนตทโตโทโนบพโปโพโม พยัญชนะเศษวรรค โยโรโลโว ซอซอซอฮอลออ สอสลากับสอฤษียกเลิกใช้นะครับไม่ได้ใช้ สระลอยสระเป็นตัวสระเต็มตัว อา เอ ไอ โอ โอ แอ ไอ อ โอ สระจมสระนิสัย อา เอ ไอ โอ โอ แอ ไอ อ โอ